ในเหตุการณ์การสลายการชุมนุมกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย บริเวณด้านหน้ารัฐสภา เช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นาฏยา ธิยา คือหนึ่งในผู้เข้าร่วมชุมนุมที่ไม่คาดคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะใช้ความรุนแรงเข้าทำร้ายประชาชน ความเชื่อที่คิดว่าตำรวจจะปฏิบัติหน้าที่อย่างมีมนุษยธรรม กลายเป็นความคิดที่ผิดมหันต์
พอหลังจากที่นั่งก้มลงปุ๊บเนี่ยเสียงปืนชุดแรกมา โอ้โหอื้ออึงเลยคนก็เริ่มมานั่งลุมอยู่ตรงขอบนะแล้วก้มคือกลัวโดนอะอยู่หลังกาดอย่างเงี้ย
อืม
พอชุดแรกปุ๊บกาดกระจาย ยิงชุดแรกประมาณสิบกว่านัดเนี่ย มองไม่เห็น
สิบกว่านัดใช่ไหม
ใช่ประมาณน่าจะสิบกว่านัดแบบรัวเป็นชุดเลย แต่ไม่มีใครได้ยินว่าบาดเจ็บนะคือณเวลานั้นรู้แต่ว่ามันมีกิ่งไม้หัก
อืม
อืม
เพราะแล้วมันก็เงียบเสียงไปแป๊บนึงอึดใจเดียวจริงๆ
อืม
เงียบเสียงจนนิ่งปุ๊บ กำลังว่าจะเงยหน้าขึ้นมาแล้วล่ะ มันเสียง เหมือนยิงปืนชุดใหญ่อีก
อีกชุดหนึ่งชุดที่สอง
ชุดที่สองประมาณนั้น ชุดที่สองนั่นแหละค่ะมีเหมือนกับ น้ำหนักประมาณลูกมะนาวอะค่ะร่วงมาที่เท้าข้างขวา ตอนนั้นขยับตัวจะจะลุกแล้วล่ะ ก็เท้ากำลังนั่งชันเข่าอย่างเงี้ยแล้วหล่นมาที่เท้ายังไม่ทันจะได้ไปมองเลยมันตูมเดียวตรงเนี้ย
อ๋อมันระเบิดตรงเท้าพอดี
ใช่ เท้าขวาที่ตูม แล้วจับดูที่เท้าเนี่ยมัน
มันแฉะๆใช่ไหม
คือรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นมันเป็นริมๆเนี่ยคือเลือดชัวร์ คือเป็นพยาบาลเราก็พอจะรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันต้องเป็นเลือดแล้วเป็นแผล รองเท้าขาดกระจุย ก็เฮ้ยแล้วมองลงไปเนี่ยมองหาเฮ้ยนิ้วหายสามนิ้วมองเห็นว่ามันหาย
หาเลย
เห็นเห็นว่าหายไปสามนิ้วเลย
สามนิ้ว แต่จริงๆมันล่องแร่งไปข้างหลัง ก็ควานหาใหญ่เลยนะแบบควานหานิ้วในความรู้สึกเฮ้ยหมอต่อได้อะ คือตอนนั้นมันตกใจหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่า พลังงานให้หาอย่างเดียวว่านิ้วมันไปไหน ควานหาสักพักไม่เจอ เอาวะพิการก็ช่างมัน ตัดใจนะคะ อย่างเดียวคือต้องไม่อยู่ตรงที่เด่นๆ นึกนึกได้ตอนนั้นนะ เพราะจะคลานไปที่ด้านด้านด้านซ้ายมือตรงกำแพง กำแพงสูง คลานคลานไปนะ สักสักพักไปเดินชนคน ก็บอก อุ๊ย ขอโทษ คือรู้แต่ว่ามันมันมันมืดมากแล้วมันแสบตาใช่
คลานไปชนคนใช่ไหม
คลานไปชน
ก็ขอโทษปุ๊บเนี้ย ก็หายเนาะคว่ำอยู่ก็หงายตัวมา ขามันเจ็บด้วยไง
ค่ะ
ก็หงายมาปุ๊บ ตูมอีกตูมตรงข้างๆขา ไม่โดนที่ขา
ก็ลงอีก
ประมาณนั้น รู้แต่ว่ามันอยู่ตรงเนี้ย เอาอีกแล้วอะรู้สึกชาแล้วแบบโดนขาแน่นอน เอามือขวานลงไปเนี่ย มันเวอะตั้งแต่ตรงโคนโคนหัวเข่าจนถึงปลายเท้าอะค่ะ จับดูแล้วมันมันรู้สึกปวดกระดูก เอาแล้ววะ ถ้าโดนถ้านอนหงายมันโดนข้างหน้าทำไงเนี่ย ตายละ กลัวตาย คว่ำหน้าคลานต่อ ก็คลานไปถึงเฮ้ยเจอขอบต้นไม้แล้วอะไรเงี้ย ระหว่างที่เอามือไปไปคำที่ขอบต้นไม้อะมีเสียงตูมตรงเนี้ย หัวนี่แบบเหมือนแรงปะทะแบบลมอะปัง เหมือนแรงลมแรงๆกระแทกหน้า มืดเลยทีนี้ ทีนี้ไม่เห็นแสงเลย มืดรู้แต่ว่าไม่เห็นเป็นคนไม่เห็นเป็นอะไรนะ รู้แต่ว่ามันสว่างไปหมด ไม่เห็นเงาคนไม่มีอะไรทั้งนั้น
ผู้หญิงวัย สามสิบเจ็ด ปีคนนี้ เป็นแม่ของเด็กชายหนึ่งคน ด้วยความรู้สึกห่วงใยในอนาคตบ้านเมือง เธอจึงตัดสินใจเข้าร่วมชุมนุม เรียกร้องตามแนวทางการต่อสู้แบบอหิงสา แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐ ยิงระเบิดแก๊สน้ำตาเข้าใส่ถึงสามลูก วินาทีชีวิตของการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ภายใต้ดวงตาที่มืดมน กับกลิ่นคาวเลือดที่อาบเนื้อตัว เธอพยายามร้องขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นคิดแวบนึงเลยว่าถ้าตาบอดจะทำอะไรกิน
อืม
วางแผนตอนนั้นแล้วอะก็คำฮะรีบๆเฮ้ย มันโดนข้างนี้ข้างนี้ไม่โดนทำไมมันถึงมองไม่เห็นประสาทตามันอาจจะแบบมันชาไปชั่วขณะ
อืม
มองไม่เห็นจริงๆนะรู้แต่ว่าเสียงมันดัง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 ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอะไรเงี้ย
เอาอย่างนี้เลยนะ
มันอยู่ได้ให้แม่งอยู่ไป ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
เอาจริงมากโอ้ย
เสียงประโยคคำนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ได้ยินเสียงกระเทาะแบบเกราะเนาะดังเข้ามาดังเข้ามาแล้วก็รู้ว่ามันเสียงมันใกล้เข้ามามาก มีเสียงคนวิ่งอยู่ไปไกลๆแล้วคือน่าจะมีพรรคพวกนั้นไปไกลๆหมดละ
อืม
มีคนร้องไห้หมอบอยู่ข้างๆ
อืม
คงมีคนแถวเนี้ย มีคนตายไม่น้อยอย่างนึกนะขออย่างเดียวตอนนั้นนึกนึกอย่างเดียวว่า ยังยังเหลืออะไร ก็เหลือพ่อเหลือแม่เนาะที่ต้องดูแลแล้วก็เหลือลูก นึก นึกคิดถึงแค่เนี้ยพ่อแม่แล้วก็ลูก
ผู้หญิงคนนี้คือมนุษย์คนหนึ่ง เป็นคนไทยอีกหนึ่งคน เพียงเธอเลือกที่จะใส่เสื้อเหลือง ร่วมชุมนุมกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถกระทำกับเธอประหนึ่งว่าไม่ใช่มนุษย์อย่างนั้นหรือ
เหมือนมีโทรโข่งตรงนี้เห็นอยู่ว่ามันเป็นกลุ่มที่อยู่บนรถนะโทรโข่งและรถเขายืนอยู่ข้างๆรถรถก็จะเคลื่อนเคลื่อนมาพร้อมโทรโข่งตรงเนี้ยคนที่พูดอะมองไม่เห็นหน้า ปกติเดิมเป็นคนสายตาสั้นอยู่แล้วมองไม่เห็นหน้าแล้วยิ่งมองเห็นข้างเดียวด้วย มัวมัวแล้วแก๊สน้ำตาก็มัวนะบอกว่านายตำรวจเขาพูดแค่นี้คนนี้สะดุ้งอย่างเงี้ยเราอยู่ตรงอ้อมแขนเขาเนี่ยแล้วเขาเจาะน้ำที่เป็นลังๆซึ่งพันธมิตรเราวางไว้เนาะ
อืม
เจาะลาดเราเนี้ยนายตำรวจคุณมีหน้าที่เคลียร์ถนน
อืม
ปล่อยทุกอย่างวางให้หมดไอ้นี่สะดุ้ง ปากปากไอ้ตำรวจคนที่กำลังลาดน้ำเราเนี่ยกวักมือเรียกไอ้คนข้างๆนี่มาช่วยพวกเดียวกับกับ กับคุณก่อนเขากำลังจะตายอยู่แล้วเนี่ย พูดแค่นี้นะผู้ชายคนนี้ ตำรวจคนนี้ เสียงสำทับมาอีก นายตำรวจ คุณอยากลองกับผมใช่ไหมคุณอยากลองกับผมใช่ไหมไอ้นี่สะดุ้งสุดตัววางเลยอะ เร็วมาช่วยเพื่อนคุณก่อน เขาบอกแล้วเขาบอกว่ามือดีไหมเจาะน้ำล้างหน้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนช่วย
หลังวินาทีแห่งความเป็นความตาย คุณนาฏยาได้ถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลวชิระ แม้บาดแผลจากร่างกายจะรักษาได้ แต่บาดแผลด้านจิตใจยังยากที่จะเยียวยา
เป็นไม้ซีก
เป็นไม้ซีก
ที่รวมอยู่ในมัด
ทำให้เกิดพลังที่จะต่อสู้
ไปให้มันเยอะเข้าไว้ เราคงทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะถ้าเราเราทำเดี่ยวๆ ถ้าเราไม่เริ่มตรงนี้อีกหน่อยเราแก่ไปแล้วโอกาสไม่มาอีก ก็คงเหมือนฟิลิปปินส์
อืม
เออ ลูกเราจะเป็นยังไง เราคงไม่อยากพูดว่า ถ้าวันนั้นฉันเพียงแต่ทำอย่างนี้ ไม่อยากพูดอย่างประโยคนี้จ้ะ
วันนี้ก็อ่า
แต่ตัดสินใจแล้วคือแล้ว ไม่ไม่ไม่เคยมีคำว่าเสียใจ
อาการบาดเจ็บตามร่างกายของคุณนาฏยาเริ่มดีขึ้น ตามองเห็นได้เกือบปกติ นิ้วเท้าขวาทั้งสามนิ้วถูกดามด้วยเหล็ก แม้ไม่สูญเสียนิ้วทั้งสามไป แต่ก็ทำให้เดินไม่คล่องนัก ใต้ท้องแขนขวายาวถึงข้อศอก มีรอยไหม้เป็นแผลขนาดใหญ่ และยังมีบาดแผลที่ลึกกว่านั้นอยู่ในจิตใจ บาดแผลเหล่านี้คือร่องรอยของการต่อสู้ภาคประชาชน แต่ถูกกระทำโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างโหดร้ายทารุณ วันนี้บาดแผลยังไม่หาย การต่อสู้ยังไม่จบ ชีวิตและความเข้มแข็งยังคงอยู่กับผู้หญิงคนนี้ นาฏยา ธิยา